กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลูกเด็กเล็กแดงทางบ้านด้วยทุกท่านด้วยนะฮะ หนึ่งลิ้นพันกินน้ำสักนิดนึง หลังจากที่เราห่างเหินกันไปนานไม่ได้อัดคลิปไม่ได้โพสต์คลิปนานนานราวๆสองวัน เปิดคลิปก็ลิ้นพันเลย วันนี้เลยกลับมาอยู่กับแมปแบบหนึ่ง จริงแล้วก็ไม่เคยเล่นหรอกแมปแบบเนี้ย เห็นแล้วมันดูน่าสนใจเป็นแนวแบบไถ ไถที่ดินให้เรียบต้องดูแนวเกมก่อนมันเล่นยังไง ถ้าให้ดูแล้วต้องเก็บเงินจากการไถเอไถบ้านชาวบ้านเขาเนี่ย แล้วก็เก็บเงินมาอัปเกรดอะไรพวกนี้ไหม น่าจะแนวแนวนั้นเพราะเราไม่ได้เล่นเราไม่ได้อ่านเลย เห็นหน้าปกมันน่าสนใจดีอยู่ในฟีด ก็เลย อุ้ย เท่มาก คุณผู้ชมสวยมากดูดิเอฟเฟกต์มันอะการไถ รู้สึกได้ถึงการพังทลาย รู้สึกถึงความสนุกในการไถบ้านชาวบ้านเขาที่ไม่รู้เรื่องอะไรด้วย มีคนช่วยไถ ตรงนี้แข็งไปตรงนี้แข็งไปไถไม่เข้า ก็ต้องอัปเกรดล้อไถนี่ใช่ไหม ไม่แน่ใจว่าจะต้องอัปเกรดล้อไถให้มันแข็งแกร่งขึ้น นี่เราแบบเหมือนรู้สึกมันเป็นหนูแล้วกำลังแทะอะไรสักอย่างอยู่ มีภาษาไทยไหมนะเกมนี้ดีนะมีภาษาไทยด้วย อะไรอ่ะ ไม่ได้ skill เหรอหรืออะไรอ่ะ <coughs> เรามีเครื่องไถที่แข็งแรงขึ้นประมาณยี่สิบสองวิคุณผู้ชม ไถนี่ยัง ยังไม่เข้า แต่มีเครื่องไถสุดแข็งแรงยี่สิบสองวิ ไอ้เหลือสิบสี่ สิบสองแล้วไม่แน่ใจ เพราะเวลามันไหลเรื่อยๆไงแต่เราพูดไปก็ผิด ตรงนี้กำแพงไถทิ้งเลย เดี๋ยวพอหมดเวลาเดี๋ยวเราไปขายดีกว่า โอเคคุณผู้ชม เอาการขุดที่เราได้นะไปขายดีกว่า ซึ่งว่าเราถึงปิดเสียงเพราะว่าเสียงเพลงมันมีลิขสิทธิ์แล้วก็ไม่รู้ปิดเพลงตรงไหนด้วย คุณมีเงินเพียงพอที่จะอัปเกรดรถของคุณหรือ หรืออัปเกรดโรงงานของคุณ และดูว่ามันทำให้คุณ ทำให้คุณและสว่างของคุณและสว่านใช่ไหมสว่านไม่ใช่สว่าง อาจเดี๋ยวของคุณอาจจะออกจากวันที่ได้นี่คืออะไรอะ แปลไทยของมันค่อนข้างที่จะอ่านไม่ค่อยรู้เรื่องหรือเราอ่านไม่รู้เรื่องเองก็ไม่รู้ เพราะตัวอักษรมันเล็กลงเรื่อยๆเลย มาดูซิอันนี้คือยกระดับ สัตว์เลี้ยงไม่มีสัตว์เลี้ยงด้วยหรอ ขายโอเคจะขายก่อน ได้เงินเก้าร้อยกว่า ไปเรามาดูที่อัปเกรดรถหน่อยสิ เพิ่มจำนวนหนามตรงนี้ใช่ไหมนี่ไงเอ้ยทำไมมีหนามอยู่สองอันเอง อืม ไม่พอแล้วเงิน เพิ่มล้อหน้าเพิ่มล้อหน้าไหม เพิ่มขนาดของหนามอันนี้น่าจะจำเป็น แล้วเงินหมด ยกระดับนี่ แค่นี้ก่อนละกันนะคุณผู้ชมรถเราเท่ขึ้นนะมีหนามเยอะขึ้นมันดูเท่มากๆเลยคุณผู้ชม ดูซิมันไถสีน้ำเงินได้ยังอยากรู้ นี่แมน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 ไถเลยไถเลย รับ คุณผู้ชมโอ้โหการกวาดล้างทรัพยากร การเพิ่มมลพิษทางธรรมชาติคุณผู้ชมโอ้โหรู้สึกสนุกมากเลย นี่ไถได้ยังไอ้ไถได้แล้วไถได้แล้วอันนี้ไถได้แล้ว รู้สึกสนุกมาก พอได้ไถอะไรที่มันทุกอย่างที่มันดีอะ ไถเลยไถเลย แล้วก็เก็บเงินไปขาย เอ้ยเก็บไปขายเพื่อเอาเงิน ไม่ใช่เก็บเงินไปขาย ชมเริ่มไถไม่ได้แล้วเริ่มไถไม่ได้แล้ว ก็พอแค่นี้ก่อนละกันนะคุณผู้ชมเพราะว่าเริ่มจะไถไม่ได้แล้ว ออกหน่อยครับโอเคโอเคเราขอทางที่เขาจะ เอานี่ไปขายก่อนคุณผู้ชม ถ้าจะได้เงินเยอะอยู่ ว่าได้เก้าร้อยหกสิบ ชุมสัตว์เลี้ยงได้ด้วยนะ เอาสักตัวดีกว่าผู้ชม ดูซิมีตัวอะไรบ้าง แต่เกมนี้ถือว่ารายละเอียดเรื่องสัตว์เลี้ยงค่อนข้างดีนะอยากได้เพนกวินนะเพนกวิน หออัว หออัวยอหวย หวยอัตโนมัติ เดี๋ยวเดี๋ยวเกมนี้มัน มันมีเรื่องเกี่ยวกับหวยด้วยเหรอ ผู้ชมเห็นไหมเมื่อกี้หวยอัตโนมัติ เพิ่มรอบหน้าเพิ่มขนาดของน้ำขนาดของน้ำน่าจะจำเป็นกว่าไหม น่าจะจำเป็นมากกว่า โอเคเสร็จแล้ว มาดูโรงงานหน่อยสิ ไปไปกวาดต่อดีกว่าคุณผู้ชมไปกวาดล้างทรัพยากรทางธรรมชาติ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันกวาดยากขึ้นนะ เมื่อกี้มันมีความกวาดยากมากขึ้นนะ อุ้ยนี่เรามีอะไรเนี่ย มี พลังเห็นแม่เหล็ก ไปดูสีน้ำเงินได้ยังได้แล้วได้แล้วแต่ว่ายาก ท่านผู้ชมเราขอเปิดเพลงฟังติดลิขสิทธิ์ฟังสักนิดนึงแล้วกัน ให้คุณผู้ชมได้ ปิดปิดปิดเดี๋ยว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 ลิขสิทธิ์ รู้ว่าเสียงนะคงต้องขอลองคุณผู้ชมนะเปิดเพลงติดลิขสิทธิ์เลย ตั้งคิดบทอยู่ตั้งนานโอ้โหไม่ต้องล้อจะแตกเต็มละเต็มละเต็มละ เต็มเร็วจังอ่ะแต่ต้องอัพอะไรเพิ่มนิดหน่อยละ รับนี่ นี่ แล้วก็เนี่ยสัตว์เลี้ยง เฮ้ยเรามีเรามีอยู่หลายตัวเลย ต่อสู้นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อเอามาใช้คือต่อสู้ โอ้โห แต่สัตว์เลี้ยงเรามีอยู่กี่ตัว นี่ไงสัตว์เลี้ยงเราน่ารักมากคุณผู้ชมเป็นเพนกวินเพนกวินโง่ๆตัวหนึ่ง เราไม่ได้อัปเกรดเราจะไปเออขาย ไปขายก่อนคุณผู้ชมโอ้โหได้เงินเป็นพันเลย ต่อไปก็ <coughs> อัปเกรดรถได้ยาวๆเลยคุณผู้ชม โอ้เต็ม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 มันหมดหมด โอเค หนังเยอะขึ้นแล้วไปคุณผู้ชมไปบทขยี้มันโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เมื่อกี้โคตรใหญ่เลยคุณผู้ชมของเขาอะบล็อกเขาตรงเนี้ยด้านหลังอะกระเป๋ามันใหญ่มาก เรารีบกวาดดีกว่าคุณผู้ชมจะได้รีบเอาเงินไปขาย พวกกระเป๋าเราใหญ่มาก เหมือนกัน หนึ่งพันกว่าไม่เหมือนรอบที่แล้วรอบที่แล้วเก้าพันกว่าอยู่เลยเอ้ยเก้าร้อยไม่ใช่เก้าพัน อุ้ยเดี๋ยวได้ได้อะไรมาใหม่ อุ้ย มันใหญ่ขึ้นคุณผู้ชมเห็นไหมล้อเรามันมีความกว้างมากยิ่งขึ้น ถ่ายได้เยอะๆรอบเนี้ย มันคุณผู้ชมพูดนานๆลิ้นมันเริ่มแห้ง กวาดไปกวาดไป เสียงน้ำแอร์หยดนะคุณผู้ชมนะไม่ต้องแปลกใจ อันนี้คลิปนี้น่าจะโพสตอนบ่ายแล้วคุณผู้ชมเพราะว่า เราตื่นสาย ง่ายๆแค่นี้แหละ ฝาขวดน้ำปิดยากจังวะมันนะคุณผู้ชม <coughs> เรากินขวดน้ำมันปกติเราไม่ได้กินแบบเป็นแก้วอะไรเงี้ย ไอ้โหลดนี่จะหมายถึงโหลดบล็อกมะน่าจะหมายความว่าโหลดบล็อกนี่ไงจริงด้วย แล้วบล็อกนี้ใหญ่เรารีบกวาดดีกว่า เต็มแล้วนี่เต็มแล้วนี่ เห็น มาแล้วผู้ชม อ๋อนี่คือวิธีเล่นโอเค อันนึงอันนึงขายผิดโอ้โห ขายอยู่ด้านนู้น <coughs> โรงงานเราปิดอ่ะ มีพันสองผู้ชมซื้อเสลียงได้แต่ว่าไม่เอา เดี๋ยวเพิ่มความจุในตะกร้าให้ด้วย เพิ่มความเร็วในการขุดใช่ไหม ในการเคลื่อนที่ ไปก็นี่ โอเคคุณผู้ชมน่าจะไหวแล้ว <coughs> วันนี้เราเก็บได้เยอะขึ้น ใช่ไหมเก็บได้เยอะขึ้นใช่ เราคุยกับใคร รีบกวาดก่อนรีบกวาดตอนนี้ต้องจำเป็นต้องกวาด มันมีโลกต่อไปไหมคุณผู้ชมปลดล็อกประตูอ๋อมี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 โลกต่อไปแล้ว ถ้าเกิดต้องไปมันจะมีเงื่อนไขอยู่เดี๋ยวเราค่อยไปดูอีกทีคุณผู้ชม เราจะอ่านสักเอิม สิบสองถึงสิบสามนาทีแล้วกันน่าจะกำลังดี ปกติเราอ่านสิบนาทีกว่าๆตลอดเลย เราไปลองเช็คยูทูบเบอร์คนอื่นๆนะเขาจะอัด สิบแปด up ทั้งนั้นเลย ไม่ค่อยมีใครอัดสิบนาทียี่สิบนาทีอะไรเงี้ย ให้ยี่สิบมีนี่หว่าสิบแปด up ใช่ แต่ว่าช่องช่องเราอัดคลิปมันมันคลิปค่อนข้างสั้น สิบถึงยี่สิบนาทีเพราะว่าคนดูก็น่าจะไหวแค่นั้นอะ เราอยากทำคลิปแบบ ให้คนดูพอดูได้ให้มันไม่ไปละลานชีวิตเขาเขาต้องมานั่งดูอะไรเงี้ยไม่ต้อง เต็มแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าเต็มมันจะขึ้นเป็นล้อแดงๆนะคุณผู้ชมโอเคหรือว่าแค่มันอะไรหรือเปล่า อ๋อตรงนี้ใช่ใช่ ไม่ใช่ล้อแดงๆล้อแดงนั่นคือขุดยากใช่ไหม ไม่รู้คลิปเพื่อรับรางวัล เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ได้พลังล้อไฟคุณผู้ชมล้อแบบ infinite ตอนนี้ได้ล้อแบบ infinite ห้าสิบสามนาทีน่าจะได้ห้าสิบสามนาทีได้ โอ้โหคุณผู้ชมไม่มีไม่มีไม่มีการขัดข้องอะไรเลยขุดได้แบบรัวๆเลยคุณผู้ชมตอนนี้ ยังมีของขวัญอยู่ด้านหลังด้วย ได้อะไรอ่ะอุ้ยได้ตะกร้า infinite คุณผู้ชมโอ้โหเก็บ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 เกี่ยวผลผลิตคุณผู้ชมตะกร้า infinite เนี่ยมันไม่รู้จะหาได้อีกชาติไหน infinite คุณผู้ชมโอ้โห สัมผัสได้ถึงพลังคุณผู้ชม ตะกร้า infinite ไร้ที่สิ้นสุดแล้วก็ ล้อ infinite ด้วยขุดได้ทุกอย่าง รีบออกก่อนดีกว่าคุณผู้ชมก่อนที่ล้อ infinite กับตะกร้า infinite จะหาย รีบไปคุณผู้ชมต้องรีบไปแล้ว แค่มันเกินขีดจำกัดแล้วคุณผู้ชมได้ขนาดนี้ เอามาขายจะได้หลายบาทอยู่ เอาสักสิบห้านาทีไหมสิบห้านาทีดีกว่ามันเพลินดีเกมนี้ อัพอะไรดีคุณผู้ชม ความเร็วของล้อหมุนลูกกลิ้งเหรอ เหลือได้หนามเพิ่มอ่ะคุณผู้ชมแต่ว่าหนามมันแพงนะ อันนี้หน่อย นี่ล้อแทบจะบึ้นได้แล้วคุณผู้ชมมันเร็วมากขนาดหนาม ใหญ่กว่านี้อีกได้ไหมเนี่ยขนาดหนามอ่ะ ความเร็วในการเคลื่อนที่อัพเยอะๆเลยคุณผู้ชม เกมนี้มันมากนะมันเพลินๆเล่นเพลินๆ เดี๋ยวเก็บเงินมาสุ่มสัตว์เลี้ยงดีกว่าคุณผู้ชมลืมเลย เดี๋ยวเก็บเงินมาสุ่มสัตว์เลี้ยงดีกว่า โอ้โหล้อขึ้นล้อแดงเลยล้อแดงนี่มันเหมือนกับขุดยากใช่ไหมล้อแดงนี่คือขุดยาก รีบเจาะให้มันทะลุดีกว่า จะได้รีบไปสุ่มสัตว์เลี้ยงให้คุณผู้ชมดู เออตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นมันมีระเบิดระเบิด มีระเบิดมีระเบิดไปเอาระเบิดโอ้โห ขุดยากจัดเลย เอาระเบิดคุณผู้ชมระเบิดตู้ม ว้าว Amazing เดี๋ยวรีบออกไปก่อนนะคุณผู้ชม ได้อะไรอีก โอตะกร้า infinite เดี๋ยวแรกขอขายก่อนดีกว่าคุณผู้ชม เมื่อเราเราสุ่มดีกว่าเดี๋ยวตะกร้า infinite ที่เราทิ้งเลยแล้วกัน อืมสุ่มคิว ของดีให้คน ไอ้ตุนปากเป็ดนี่เรายังไม่มีใช่ไหมนี่ไงจิวด้ายังไม่มี อีกสักรอบหนึ่ง อุ้ย เบาบางนี่คืออะไรอ่ะเบาบางคือมันมีระดับชั้นเหรอ อุ้ยได้ตัววัวมา สุ่มอีกสักหน่อยคุณผู้ชม ไม่เหลือ ระดับเบาบางอยู่แล้ว <laughs> ชื่อระดับฮาว่าเลยใครคนแปลไทยวะ อยากจะต่อยให้ร่วงจริงๆเลย สาธารณะ สาธารณะคือแรงสีเทาเบาบางคือสีฟ้า แล้วแรนี่คืออะไรอะแรอยากรู้ชื่อสถานะ เบาบาง เกรดอะไรของมันเนี่ย สาธารณะ อีกหน่อยคุณผู้ชม เฮ้ยรอบสุดท้ายละ สาธารณะโอเค ก็ไม่ใช่ว่าเกลือนะเกมนี้ยังไม่เกลือเลยนะเนี่ย รับ อืม รับ อืม รับ อืม อ้าวได้นี่มาอีก เรามาดูอัปเกรดนะที่คุณผู้ชม เอาเป็นว่าคลิปนี้ขอจบในเพียงเท่านี้ขอลากันนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราแอบไปเล่นเองหลังไมค์ดีกว่า ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะกด จริงไม่ต้องกดไลค์ก็ได้มั้งแล้วว่า ไลค์มันไม่ได้เงินอยู่แล้วนี่ อย่างหนึ่งช่องเราเพิ่งเริ่มใหม่ๆน่าจะไม่ได้เงินอยู่แล้วก็ ไม่จำเป็นต้องกดไลค์ก็ได้คุณผู้ชมแต่ขออย่างเดียวคือยอดวิวก็พอละ มียอดวิวก็ดีใจแล้ว ไม่ต้องมีไลค์หรอก เอาว่าปิดคลิปก่อนละกันคุณผู้ชมบาย บาย บาย